สำหรับคุณนุ้ยสุจิรา
โอ้โห อันนี้จะเรียกว่าเป็นดาว TikTok ในตำนานก็ได้นะ
ใช่ คือดิฉันเห็นบ่อยมากว่าคุณนุ้ยเนี่ยเวลาแกเป็นสาย dance เนาะ สาย dance เนี่ยเวลามีเจอดาราหรือแขกรับเชิญเนี่ยคือชวนมาเต้นตลอดเลย
ค่ะ อ่าใช่
เป็นแบบเพลงที่ฮิตอยู่ใน TikTok ด้วยนะ
คือเพลงไหนฮิตเป็นไม่ได้เธอก็ cover ตลอด
ใช่ แต่ว่าครั้งนี้ค่ะ เธอไปถึงที่สวนสัตว์โบนันซ่าเขาใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไปโบนันซ่าเขาใหญ่แล้วจะไปเต้นกับใคร
ในเมื่อไม่มีคนก็ไปหาน้องยีราฟสิคะ
เต้นกับยีราฟก็ได้
เต้นกับยีราฟเลย
มีคลิปไหมอ่ะ
มีคลิปให้ดูด้วยเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปกันเลยว่าออกสเต็ปเป็นอย่างไรจ้า
จริงเหรอ จะน่ารักขนาดไหนเนี่ย
อื ม
อืม
เห็นไหมวันนี้จะเสกให้พี่มารักเป็นรู้จะทำให้พี่ได้รู้ว่ารักกับหนูจะกินไม่ไหวหนูไม่มีมนต์วิเศษหนูมีก็แค่
เอ
เ
ผู้ชาย
อ
ออ
จะท่องคาถาว่ารักให้รักให้รักให้หมด
จังหวะเสกพอดีเลยคุณ
หนูไม่มีมนต์พิเศษ
ใจ รัก
ตบเสกปั้วเลยอ่ะน้องยีราฟสู้กลับเลย
ว่าเลยโอ้ ใช
คือ่เรียกว่าน้องเนี่ยมงขวิดเลยนะ
เรียกได้ว่าน้องยีราฟนี่แย่งซีนแบบสุดๆสู้กลับ
สู้กลับเธอจะออกสเต็ป dance กับฉันเหรอ ฉันเต้นได้
ค่ะ
ฉันสู้กลับได้หลบไปเลย
อืม
งานนี้เนี่ยไม่รู้ <laughs> ไม่ได้ว่าจะเรียกว่าสงสารหรือว่าเอาฮาดีนะ แต่โดนไปเต็มๆหัวแล้วอะสำหรับคุณนุ้ย <laughs> เรียกว่าคุณนุ้ยน่ะก็หัวเราะตัวเองนะเมื่อกี้ในคลิปนะ
ค่ะ อืม
เรียกว่าเข้ากับเพลงมากๆ จนถูกแซวว่าแม่เนี่ยโดนคาถาเสกเขาให้แล้วไง
เสกแรงด้วย
อืมปักเลยอะ
ปักเลยอ่ะฉันเห็น
มีแบบ sound effect ปักด้วยนะ โอ้โห
อ๋อ
น่ารักมากๆอุ้ยน้องยีราฟเดี๋ยวนี้ฮิต high trend เอ้ยไม่ใช่ high trend แบบว่าฮิตเนาะ
อ๋อ
แบบว่าไฮเทคหรือแบบ in trend อะไรอย่างเงี้ย
in trend ใช
อื่ มน่ารักมากๆเป็น
ค่ะ
moment แบบว่าเออขำๆดีนะ
ดูสิ ดูสิดูสิ โอ้ ดู
ออนออนแบบเฮ้ยเต้นอะไร
อ่าอ้อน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 แน่
เออนั่นน่ะแล้วก็เต้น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 
มาเบียดกันอะเบียดกันอะแบบแย่งซีนอ้อ
โอ้โอ้ยอย่าเบียดสิฉันกำลังเต้นอยู่
อ้อ
มนุษย์มนุษย์พี่นุชเออดีเลย
เอ้ย
<laughs> น่ารักน่ารักนะ
น่ารักน่ารักอ้อ
น้องยีราฟสู้กลับจริงๆ เรียกว่าเป็น
ค่ะ
moment ดีๆ moment น่ารักน่ารักมาฝากกันนะคะสำหรับคุณนุ้ยสุจิราและน้องยีราฟค่ะ
อืม